บางคนก็คิดว่าจ้างมา
ไม่จ้าง อันนี้มาจริง อยากให้มาด้วย เพราะเรากินจริง ก่อนแรกเป็นมดลูกต่ำ ปวดท้องตลอดเวลาทำอะไรก็ปวด ปวดแบบอยู่ไม่ได้อะ
รู้สึกแบบเจ็บ
ปวดหน่วงตลอดเวลาเดินทำงานไม่ได้นะ
อ๋อคือกด
ยกของหนักด้วยเพราะเรารีดนม
อืม
ยกถังนม
อืม
มันก็จะหน่วงลงมาเนี่ย หน่วงกลางคืนก็นอนไม่ได้ ปวด
รู้สึกแบบ
ปวดมาก
ตึงๆ
ปวดจริงๆ
อื ม
เหมือนแบบว่าซื้อยามากินอะ ยาว่านชักมดลูกอะ ที่ตามร้านอะไรดังๆทั่วไปน่ะ เราก็ซื้อมากิน ซื้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น แล้วก็แฟนพาไปตรวจมะเร็งปากมดลูก เราก็เล่าอาการให้เขาฟังเลย บอกว่าเราอะปวดท้องน้อย แล้วปวดท้องน้อยแล้วฉี่บ่อย แล้วก็มีอาการคันอะ คันที่ช่องคลอดอะ ยิบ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 คันคัน หมอบอกว่าไม่เป็นมะเร็งปากมดลูก แต่เป็นเชื้อ เอช พี วี เพราะว่าเราอะร่างกายอ่อนแอตั้งแต่ที่มดลูกต่ำ แล้วเชื้อโรคอะมันเข้าตอนไหนก็ไม่รู้
อืมอืมตอนแรกอ่ะพี่อูอะมีอาการตกขาวสีเหลืองก่อนแล้วไหลออกมาเยอะด้วยเป็นน้ำ
ใช่ ใช่ไหลเป็นน้ำ
เนี่ยแหละหนูว่าอาจจะ
แล้วก็คัน
ติดเชื้อแล้วก็คือเป็น
ติดเชื้อเอชพี วี
อ่าเป็นเป็นแล้วก็คือเป็นแล้วแต่ทีเนี้ยก็คือว่าเราอ่ะเป็นโดยที่เราไม่รู้ด้วย
ใช่ เพราะว่าร่างกายเราอ่อนแอไง
อ่า
ไม่รู้ว่าเชื้อมันเข้ามาตอนไหนแล้วตอนนี้ก็เปิดโทรศัพท์ไปก็เจอพวกมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม
เราก็กลัวเหมือนแบบว่าจิตตกอะ
อืม
ดูไปดูมา มันก็ขึ้นของเพจเนี่ย rixie อะ ขึ้นมา เราก็เลื่อนดู กดดู กด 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 กดจนเด้ง เด้งเต็มหน้าโทรศัพท์อะ <laughs> ก็ตัดสินใจก็เลยลองถามราคาดู
จุดไหนที่แบบว่าพี่อูแบบตัดสินใจว่าเออจะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากินแล้วนะ
ดูรีวิวค่ะ
อ๋อแล้ว
รีวิวในนั้น กดดูแล้วดูอีก
เออ
ดูจนเป็นอาทิตย์อะ ดูอยู่นั่นแหละ ดู แล้วเราก็คิดเนาะ เขาคนอื่นเขากินป้าเขารีวิว ขนาดป้าคนแก่ที่อยู่ในนั้นเขารีวิว เขากินเขายังหาย
อืม
เราก็เลยตัดสินใจลองซื้อเลย
อืมคือแบบไม่ได้ลังเลใจในการที่จะลอง
ใช่ สมกับราคาจริง หาย
<laughs>
ราคา
หายเลย
ราคาไม่จำเป็นแล้วตอนเนี้ย
อืมขอให้หายก่อน
หาย หายจริงๆ หนูกินไปได้กล่องนึง กล่องนึงก็เหมือนอาการเริ่มดีขึ้น พอเริ่มกล่องที่สองแผง แผงแรก กล่องที่สอง รู้สึกว่าตกขาวอะที่มันแบบว่ามันไหลตลอดแต่ก่อนเนี้ย มันไม่มีอะ มันแห้ง
อื ม
แล้วก็ท้องอะกดไปมันก็จะไม่เจ็บ ไม่หน่วง ไม่ปวด ตกขาวก็ไม่มี ประจำเดือนนะ ก่อนที่จะกินอะ สองแผ่นก็เอาไม่อยู่
เยอะเหรอ
ไหลสองแผ่นนี่เอาไม่อยู่เลย พอกินอันนี้มาแบบว่าแผ่นนึงก็เต็ม แต่ว่าไม่ถึงกับล้นใช่ไหม
อืม
มันออกดีมากเลย ปุ๊ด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  อันนี้มาสิ้นสุดอะ
อืม
สามวัน สามวัน
อืม
แบบว่าไหล
ก็เริ่มรู้สึก
ใช่ ไหลเป็นน้ำ ทุกทีจะเป็นก้อนเป็นลิ่มออกมาเลย
ประจำเดือนเป็นก้อนเป็นลิ่มอ่ะบางทีเราปล่อยไว้นานๆอ่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นได้อีกนะ
ใช่ เนี่ยโคตรวิตกกังวลบอกตรง
ใช่
กลัวอย่างเดียวคือมะเร็งปากมดลูก
อืม
ถ้า ถ้าไม่กินอันนี้นะ ไปตรวจอะ รับรองมะเร็งปากมดลูกชัวร์ ดูทรงแล้ว
อืมเพราะว่ามันไหลออกมาเยอะเนาะแล้วเป็นสีอีกโอ้โห
เยอะ มันเป็นน้ำเลยนะพี่ของหนูอะ
อืม
กางเกงในนี่ขอโทษนะกางเกงในนี่เปียกเลยอะเปียกเปียกจริงๆแล้วหนูปวดท้องใครใครไม่เป็นไม่รู้เอาบอกตรง
เออ เออ
ความปวดอะอย่าเถียงใจขาดเลยว่าปวดมากทรมานมาก
อืม เออ
ทุกวันนี้โอ้โห มีความสุขอะ
เออ
เยี่ยเที่ยวกินอย่างเงี้ยเดินไปไหนก็ไม่ปวดฉี่มันเว้นระยะดีอะเหมือนข้างในเรา รักษาภายในสู่ภายนอกจริงๆเหมือนที่เขา
อืมผิวพรรณเริ่มรู้สึกดีบ้างไหมคะ
ดีค่ะผิวพรรณดีแต่อันนี้
ผิวพรรณดีเนาะ
ดีเกลี้ยงขึ้นเยอะ
อืมเกลี้ยง มีบางคนไม่มั่นใจนะพี่อูแบบเอ้ยมันกินมันจะดีไหมมันแบบ
นะ ดีเปิดใจลองเลยจริงๆ
<laughs>
ใครไม่เป็นไม่รู้นี่เป็นเป็นเยอะด้วยเป็นหนักมากลูกคนที่สองเนี่ยเป็นสุดๆไม่ได้หยุดเลยอยากให้ทุกคนเปิดใจลองจริงนะ
อืม เป็นผู้หญิงอะเนาะก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โหแล้วก่อนตอนที่เป็นนะ ทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลย
อืม
จนผัวคิดว่าจะต้องมีเมียใหม่อะไรประมาณนี้
โอ้โห
นี่พูดเรื่องจริงจากใจเลย จริงๆแต่พอได้กินเราก็ปกติใช้ชีวิตปกติ
อืม อืม อืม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 พี่อูอ่ะ ต้องถามแบบสามีไหมว่าเออพี่หนูจะกินตัวนี้นะอะไรเงี้ย
ถามเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์
อ่าถาม อ่าโอเค
ตอนแรกไปถามว่าพี่หนูจะสั่งยาตัวนี้นะ
อืม
พี่จะจ่ายให้หนูได้ไหมเขาบอกว่าถ้าสั่งกินแล้วหายมึงสั่งมาเลยเดี๋ยวสั่งให้เขาว่าอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นมาก็สั่งจนเนี่ย
เออ อ๋อ ห้ากล่องแล้วเนี่ยห้ากล่อง <laughs> อืม
ใช่ห้ากล่อง อาจจะ ต่อต่อไปก็ได้กินไปเรื่อยๆบำรุงเลือด
อืม ใช่บำรุงเลือดตรงนี้
เลือดดีมาก เหมือนแบบไม่ให้เราเวียนหัวแต่ก่อนนี่หน้ามืดเวียนหัวทำอะไรก็อ่อนแอเหมือนร่างกายอ่อนแอ
ใช่ใช่
<laughs> เขาว่าเขาก็จะว่าดัดจริต
คือบางคนไม่รู้ไงเลือดลมอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ
ถ้าข้างในดีอ่ะร่างกายเรา ต่อสู้นะจริงแต่ถ้าข้างในแย่
อืม
อ่อนแอไปหมด
อืมตอนแรกกลัวไหมกลัวไหมว่าแบบเออสั่งไปแล้วมันจะกินได้หรือเปล่ากลัวแพ้กลัวจะไม่เห็นผล
แต่ไม่มีสมุนไพร ก็วิตกอยู่นิดนึงแต่พอกินไปแล้วพออยากหายอะเนาะ
อืม อืม
อะไรก็ลองมาเยอะแล้วอะ
จุดหนึ่งก็คือเคยลองมาเยอะแล้วแบบหลากหลายแล้ววิธี
ใช่ ชัก ชักจนไม่รู้ชักยังไง <laughs> ชักไม่ขึ้นสักที
<laughs> คือแบบลองมาทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะอืม
โอ้ย ใช่ค่ะ อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์ จนโรงพยาบาลเขาจำหน้าได้ว่ามาหาปวดท้องปวดมดลูกเป็นกระเพาะฉี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้
เข้าบ่อย
เข้าบ่อย
ปวดท้องประจำเดือนมดลูกต่ำตกขาวคันก็คือ
ฉี่บ่อย
เป็นทุกอย่างเลยนะ
โหเป็นจริงนะ
เป็นทุกอย่างเลยนะ
เป็นจริงๆนะ เป็นแบบอันนี้ไม่ได้มโนเป็นเรื่องจริงเลยแหละชีวิตจริงเลยแหละ
อืม
เป็นจริงๆเป็นแบบหืมใครไม่ลองไม่รู้เอา อยากลองก็ต้องเป็น <laughs> ถ้าไม่กินนะ
ไม่มีใครอยากเป็นแน่เลยใช่แต่ถ้าเป็นก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ ถ้าอยากหายก็ต้องกิน
อืม
แนะนำเลยเนี่ย ของแท้ ให้ลองเปิดใจลอง เพราะว่าตัวเนี้ยมันทำให้เราชีวิตมีชีวิตใหม่อ่ะ
อืม
ดีขึ้นจริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริงจากใจไม่มโน เพราะเรากินอยู่ค่ะ
กินอยู่หลายกล่องด้วย
หลายกล่องด้วย
ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ดีขึ้นมากเลยตอนเนี้ยใช้ชีวิตปกติมีความสุข
อืม
happy มาก
คุยแบบเพลินคือแบบคุยเป็นธรรมชาติมากเลยอะคุยเพลินเลยอะ
นะถามมาก็ตอบความจริง
อืม
<laughs> เพราะเรากินจริง
<laughs> บางคนก็คิดว่าจ้างมา
ๆ ไม่จ้าง อันนี้มาจริง อยากให้มาด้วย เพราะเรากินจริง
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่อูมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทางเรานะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม